ขายาวๆ นะน้องแบมโชว์สิ ขายาวๆ โอ้ย ยาวว่ามันขาน้องแบม <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกันในตอนเดิกๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนเดิกๆ เด้อจ้ะนี่ เดิกแฮง แสงก็บ่อยากพ้อเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เก็บเห็ดกับป้าแอมเด้อจ้า นี่พี่น้อง กำลังออก ยังบ่ทันมีดอกบานเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ยังจุ่มๆ อยู่ คักคักคักพี่น้องคัก มาเก็บนำป้าแอมเด้อพี่น้องเด้อ เก็บกับป้าแอมเด้อ ปากดังบ่ได้เด้อจ้า ปากดังบ่ได้เด้อจ้า ค่อยๆ เก็บจ้า ค่อยๆ เว้าจ้า มาจ้า มาจ้า คักคักคักพี่น้องคัก เบิ่งแน่พี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้านั่น ขาเห็ดนั่น มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวป้าแอมสิเตรียมตัวเก็บก่อนจ้ะ บาด มืดๆ ซะเนาะพี่น้องเนาะ มืดๆ จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ขาเห็ด งามก็งามแท้ๆ พี่น้องเอ้ย สะออนเด้พุ้นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดงามๆ พี่น้อง เห็ดงามๆ งามคักงามแน่ นั่น โอ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย คักคักคัก คัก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  คักอีหลี โอ้ย ป้าแอมฟ้าวแฮง เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่บาดนี้ ยุงก็หลายบาดนี้ สูถุงมือถุงมีพี่สังก็บ่ได้เอาเลย มาส่องเบิ่ง มาส่องเบิ่งเห็นเห็ดฟ้าวแฮง แล่นถือกระต่ากับเสียมแล่นเลยพี่น้อง ย้านบ่ทัน ย้านเขาเจ้ามาเห็นก่อนเนาะ แล่นเลย บ่ได้ใส่เสื้อเลย สะออนขาเห็ดเด้พี่น้อง ยาวๆ แท้เป็นคืบพุ้น เป็นคืบเป็นคืบเลย สวยๆ เลย โอ้ย จุ่มๆ เลยพี่น้อง พ่นขี้ดินขึ้นมาก็บ่ทันละวิดก็มี โอ้ย นะ มืดๆ เนาะพี่น้องเนาะ มืดๆ จักหน่อย หลานสาวถ่ายให้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บกับป้าแอมเด้อจ้า มันอยู่ในใต้ต้นไผ่เด้พี่น้อง อันนี้นะ เงาไผ่มันมืดๆ เนาะ เป็นมืดๆ มิดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สะออนขาเห็ดพี่น้องพุ้นนะ คักๆ แท้ๆ มีอันบานละสองอัน เห็ดเฒ่าอันนี้พี่น้อง มันเฒ่าอันนี้ ป้าแอมบ่เอาดอก มันเฒ่าแล้ว เอ้ย ยายจอย ผลงานยายมี ยายละปวด แล่นดุยๆ <laughs> โอ้ มันแยกได้ มันแยกดอกจูมดอกบานได้ พวน มันแยก ไฮไลท์อยู่ที่นี่นะพี่น้อง อยู่ในกล่องเกิบ พี่เห็นแล้วบ่นี่ เอามาขูดด้วยไว้ลูก ไฮไลท์ยายมีได้ ยายมีหูดังปึงเลยยายมี
เอา ไอ้ยายก็เก็บมา
เออ เดี๋ยวยายแล้วเก็บ ยายดังปึงแล้ว
หลายเติบเนาะ
หลายเติบได้อยู่นะ
ไปตามไปไว้ ไปตามไป
รวมกันก็ได้
เอาใส่นี้
นะลูก เออ เอาไว้นี่ก็ได้ดอก
ไปใส่เลย
ยายนะ ไปแล้วเรา
เอาสิไปอยู่บ่จ้ะ
<laughs> ผลงานรอบเสาร์ได้พี่น้องอันนี้นั่นพะนะ รอบเช้า อยากไปอีกแล้วได้พี่น้อง สิไปอีกแล้วได้บัดนี้ <laughs> โอ้ย น้ำพริกล้างเด้อ พริกเด้อ
ขายาวๆ นะน้องแบมโชว์สิ
ล้างแล้วเด้อจ้า นี่ล้างเรียบร้อยแล้ว